นี่นะคะปลานาของเรานะคะ ที่เราผึ่งแดดไว้หนึ่งแดดนะคะป้าเพชรซี่ก็จะมาทอดนะคะ อย่าไปทอดไฟแรงนะคะ น้าเผยเป็นคนหมักค่ะ ก็ จะทอดกินกับส้มตำ ทอดไฟกลางนะคะ กลางไปหาอ่อนค่ะ ว่าถ้าไฟแรงมันจะไหม้ มันจะไม่อร่อยตัวขม ส่วนใหญ่เป็นปลาสลิดเล็กค่ะ ปลาเข็งนะเผยเขา เอาทำป่นค่ะปลาเข็งเนี่ยจะทำปลาเข็งหรือว่าปลาหมอนะคะ ซีก็ติดปลาเข็ง ทำป่นทำน้ำพริกอะค่ะ อร่อยเพราะว่าปลาหมอ
Petssy Coffee เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่ดีมากหอมเวอร์รสชาติกลมกล่อมช่วยปรับระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น ดูแลข้อเข่า เล็บ กระดูก ดูแลผิวพรรณเส้นผม บำรุงสายตา ป้องกันแสงสีฟ้า เพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกาย 0% ไขมันทรานส์ 0% คอเลสเตอรอล 0% น้ำตาล แต่อร่อยครบทุกรสชาติ แล้วมีหลากหลายโปรเพื่อตอบโจทย์ของคุณ สั่งเลยตอนนี้ สั่งเลยได้สั่งซื้อคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ หรือสแกน QR Code นี้ได้เลยจ้า
สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็อุ้ยทอดแล้วนะคะ อาหารแนวนี้ลุงคริสเขาไม่มาจอยด้วยนะคะ อันนี้มีหมกหน่อไม้ด้วยค่ะ ใช่ไหม อุ้ยไม่ใช่หมกหน่อไม้ หมกหัวปีค่ะ พี่ซี่ก็อุ่นไว้ ข้าวเหนียวก็ใส่ถุงค่ะพอใส่กล่องแล้วมัน จะแข็งเพราะลมค่ะ ลมมาแล้วก็เราก็ไม่ได้ใส่ไอ้ รอบปลาไป 2-3 วันค่ะ ช่วงนั้นไม่มีลมเลย แต่ตอนนี้ลมกำลังกลับมาอีกค่ะ เมื่อเช้าป้าเพชรซี่ก็เลยเอาไปใส่รอบใหม่ค่ะ ตรงสระแล้วก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะเพราะเราก็มีแค่2จุดเนาะ ก็นี่ค่ะ ไอ้นี่ของวันก่อน มีไก่ย่างด้วยค่ะพอดีไปส่งกาแฟมาก็เลยแวะซื้อข้าวเหนียวด้วยค่ะ ก็นี่เนาะ นี่มาค่ะแฟนทางบ้านมากินไปด้วยกันนะคะ โอเคเอาส้มตำก่อนเลยนะคะ ข้าวเหนียวว่าพี่ซี่ซื้อมาใน20 บาท พอดีอ่ะ อยู่แบบลุงคิดก็ไม่กินไง ก็มีคนถามว่ายาม่องไปไหนนะยาม่องเขาไปส่งหลานเหลนนะคะ เขาไปอยู่ที่กรุงเทพค่ะเพราะว่าต้องไปดูเหลนเขาค่ะไปดูลูกน้องแทนนะคะ ก็ป้าเพชรซี่ก็อยู่กับทีมงานนะคะ พอช่วงนี้จะไม่เห็นยายหน่อยเขาไปอยู่เพราะว่า น้องสาวป้าเพชรซี่เขาก็ค้าขายนะคะเขาก็ค้าขายแล้วก็มีออก้าด้วยมันแบบมีเด็กคนสองคนอย่างเงี้ยค่ะแต่ยามองเขาก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องไปดูเหลนช่วยบี้เขาอย่างเงี้ยค่ะ มาค่ะมากินไปด้วยกันก็มีแฟนทางบ้านถามมาค่ะก็บอกแล้วเนาะ อือฮึ ไม่รู้แกจะไปอยู่นานแค่ไหนอะค่ะ ไม่รู้แกจะมาตอน เกี่ยวข้าวหรือเปล่าไม่รู้ค่ะเพราะว่าแกก็อยากจะ ไปดูให้นับดาวเขา โตกว่านี้หน่อยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าน้องแทนเขาก็ไม่ได้อยู่กรุงเทพเขา อยู่ทางไปทางระยองอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ ขับรถมาหาลูกเขา มาน้องสาวป้าพี่ซี่เขาอยู่กรุงเทพเนาะ อุ๊ยอันนี้อร่อยมันไม่ใช่หมกหน่อไม้ค่ะเป็นหมกหัวปีใส่ไก่ไม่รู้ป้าซี่ซื้อมาค่ะซื้อแล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้ทีนี้พอเวลาเราจะกินเราก็มาอุ่น อุ่นทั้งหมกเลยนะคะเอาหม้อตั้งแล้วก็ เอาตะแกรงวางแล้วก็เอานี่วางค่ะ เพราะว่ามันหมกเดียวนะคะก็จะไปใส่หัวมันก็ยังไงอยู่ เดี๋ยวเย็นๆจะไปดู ไม่รู้จะได้ปลาไหมเพราะว่าลม ถ้าลมไม่มาปลามันก็จะไม่ค่อยเข้ารอบค่ะแต่ตอนนี้ลมมา วิอร่อยน้ำเผยมากอร่อย ปลาอร่อย คิดว่าก็ทำอาหารก็อยู่ในครัวค่ะก็ไม่กินค่ะแนวนี้ ไม่ใช่แนวของลุง เห็นข้าวข้างหลังมันก็ได้บรรยากาศดีเนาะป้าเพชรซี่ตอนแรกจะกินที่ในบ้าน เมื่อกี้ลมแรงมากแรงกว่านี้อีกนะคะ ทีนี้ก็กลัว เห็นแฟนทางบ้านหัวอาหารแนวนี้เนาะส้มตำปลานา ไก่ย่างอย่างเงี้ยค่ะข้าวเหนียวเงี้ย ก็เลยอยากให้ได้ feel ก็เลยมานั่งตรงนี้ดีกว่าอร่อยหมักพอดีพอดีเลย ใส่ตู้เย็น เอาไว้ให้แม่ด้วยค่ะ แม่ป้าเพชรซี่เขาชอบอุ้ยไปส่งกาแฟมาเลยแวะซื้อข้าวเหนียวกับไก่ย่าง ก็โปรเดือนตุลานะคะ ใกล้หมดแล้วนะคะ ถ้าน้ำพริกกับกากหมูหมดก็คือหมดเลยนะคะ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะแฟนทางบ้านมีแบบเก็บเงินปลายทาง แล้วก็มีแบบโอนมาก่อนนะคะ โอนมาก่อนก็จะ999 บาทนะคะ เป็นโปรซื้อกาแฟ4กล่องแถมฟรีกากหมูนะคะ ไม่ได้ออกมากินเลยว่าของอันนี้เยอะแล้วและอีกหนึ่งโปรก็แถมน้ำพริกกากหมู อีกหนึ่งโปรก็แคบหมูเตาถ่านค่ะในราคา999 บาททั้ง2โปรเลยค่ะแต่ถ้าเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มแค่30 บาทเท่านั้นเองค่ะป้าเพชรซี่จะแปะไลน์ไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ แล้วก็ที่ first comment นะคะ แล้วก็เรามีฮอตไลน์ด้วยนะคะ โทรมาถามไถ่ได้นะคะสำหรับคนที่ไม่มีไลน์หรือว่าไม่มี Facebook นะคะเรามีโปรใหม่ทุกเดือนเลยนะคะ แต่ละเดือนก็จะโปรไม่เหมือนกัน แล้วก็มีโปรชุดทดลองค่ะ เป็นกาแฟเพซซี่2กล่องค่ะ ในราคา 450 บาทนะคะ เป็นแบบสำหรับโปรชุดทดลองค่ะฟรีค่าส่งแบบ EMS ค่ะอร่อย ไปซื้อดินมาค่ะ เมื่อกี้จะเอามาถมอีตรงต้นจานเพราะว่าเห็นแฟนทางบ้านหลายท่านบอกว่าบางท่านก็บอกขุดออกไปเลยนะคะท่านก็บอกว่าเอาปูนมากลบนะคะบางท่านก็บอกว่าซื้อดินมาทำให้มันสูงขึ้นแล้วค่อยเอาต้นไม้ตั้ง งูจะได้ไม่ไปซ่อนอยู่อย่างเงี้ยค่ะทางเราก็เลยลองเอาดินมาถมก่อน แล้วก็ซื้อต้นไม้มาเพิ่มด้วยค่ะ แฟนทางบ้านบอกว่า มาตั้งน้อยไป มันยังดูไม่ full option นะคะ มันยังดูไม่นั่นค่ะ ก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จอาจจะให้พี่แดงนะคะ เขาเทดินกลบนะคะ ค่อยเอาต้นไม้ตั้งค่ะ มันดูหลองแหลงหน่อยค่ะ ต้นไม้ แฟนทางบ้านแนะนำว่าเอามาแบบซื้อมาเยอะๆป้าพี่ซี่แล้วทำให้มันเป็นพุ่มเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าปูนเราคงยังไม่เทค่ะ เพราะว่า เผื่ออนาคตเราทำรั้วทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คงเอาดินก่อน เอาดินกลบก่อน ที่ตรงเมื่อกี้ขี่รถมาตรงนาพี่ชายพี่แหลมหรือว่านาพี่แหลมเขาเริ่มเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ บางคนเขาก็จะทำ ข้าวแบบ เขาเรียกข้าวอะไรนะ ที่มันแบบ มันก็เหมือนนาปีนี่แหละค่ะ แต่ว่า ข้าวเขาจะเหลืองเร็วกว่าข้าวเราประมาณ3 อาทิตย์ ของป้าไปซี่คงจะประมาณ3 อาทิตย์กว่าๆมันจะได้เกี่ยว หมักพอดีพอดีเลยค่ะน้ำเผย อุ้ย โอ้ย แมงวัน ขนาดมีลมแล้วเนี่ย Come to eat together. ชวนลุงคริสมากินด้วยค่ะ บอกมาก <laughs> กินข้างใน ปิดประตูค่ะมันตรงเต้งตรงเต้ง ก็ตอนนี้ป้าเพชซี่ก็กินเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ต้นข้าวเขียวๆนะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินส่วนโซดานี่ก็เอาไปสิลูก พ่อรออยู่ไป โซดา ไป โซดางงค่ะ นางงง ไปเดินไปหาพ่อลูกไป ไปเร็วๆตอนนี้ค่ะบรรยากาศยามเย็นค่ะ ก็จะเลิศอย่างนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ป้าเพชซี่ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย